ความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ดีและอบอุ่น กล่าวคือการที่เราสามารถ connect กับคนอื่นได้ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะมันช่วยทำให้เรามีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว และลดโอกาสเป็นโรคภัยไข้เจ็บในช่วงวัยชราด้วยซ้ำ นี่คือข้อสรุปจากงานวิจัยชื่อดัง Harvard Study of Adult Development นะครับ ซึ่งเป็นการศึกษาและวิจัยยาวนานอย่างต่อเนื่องเกิน แปดสิบ ปีแล้ว และยังคงทำอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันนำโดยทีมของคุณหมอจิตแพทย์ Dr. Robert Waldinger ซึ่งวันนี้ผมเลยอยากทำคลิปสั้นๆ สรุปหัวใจสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้ และบทสัมภาษณ์ของ Dr. Robert ซึ่งก็สามารถหาดูคลิปนั้นบน YouTube ได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยงานวิจัยชิ้นนี้ Harvard Study of Adult Development ได้เริ่มต้นทำกันในปีคศหนึ่งเก้าสามแปด เริ่มต้นด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน ปัจจุบันติดตามชีวิตและการเติบโตของมากกว่า สองพัน คนนะครับ และเป็น study ที่ติดตามชีวิตคุณภาพชีวิตการเติบโตการอยู่ดีเป็นดีของมนุษย์คนหนึ่งที่ยาวนานที่สุดตั้งแต่วัยรุ่นจนเข้าสู่วัยชรา และเมื่อสัก สามสิบ ปีก่อนกลุ่มนักวิจัยกลุ่มนี้นะครับ ทีมนี้ได้เห็นและพบเจอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนระหว่างความสุขกับความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่นกับผู้อื่น กล่าวคือมนุษย์ที่มีความสุขมากที่สุด มนุษย์ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากที่สุด คือมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ดีที่อบอุ่นเป็นกัลยาณมิตรนั่นเอง ความสัมพันธ์ที่ดีจึงช่วยลดภาวะซึมเศร้า ลดโอกาสการเป็นภาวะซึมเศร้า ลดโอกาสการเป็นโรคเบาหวานและโรคหัวใจ เพราะมันกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมมากในการควบคุมและจัดการความเครียดของเรา โดยเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าหากลองถามกลุ่มคนในสตาดี้นี้ว่าคุณสามารถนึกถึงใครสักคนได้ไหมที่คุณรู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณในยามยากลำบาก เช่น หากวันดีคืนดี คุณเจอประสบการณ์แย่ๆในชีวิต คุณเจอความเครียด ความกลัว ความวิตกกังวลใจ คุณมีใครสักคนไหม ซึ่งคุณสามารถนึกถึงได้แล้วกลับมาที่บ้าน และพูดคุยกับเขา และเขาพร้อมที่จะรับฟังคุณ คุณมีใครสักคนไหมที่คุณรู้ว่าหากคุณโทรหาเขาในใจกลางดึก เขาพร้อมรับสายและช่วยเหลือคุณและอยู่เคียงข้างคุณ กลุ่มคนที่บอกว่าเออนึกได้อย่างน้อยคนสองคน มักเป็นกลุ่มที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว เข้าวัยชราช้าลงด้วยซ้ำ และพบว่าเมื่อเข้าวัยชราสมองย่อมทำงานดีเยี่ยม ระบบความคิดการคิด cognitive capacity ดีเยี่ยม ซึ่งตรงกันข้ามจากกลุ่มที่บอกว่ารู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่าไม่มีใครที่ฉัน นึกถึงได้ว่าฉันสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้ ไม่มีใครที่ฉันนึกถึงได้ว่าเขาพร้อมที่จะรับสายฉันในยามดึกหรือยามฉุกเฉินนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่นกับคนอื่น ไม่มีใครที่เขานึกว่าเขาสามารถหยิบสายตอนตีหนึ่งตีสองตีสามโทรหาเขาได้ หรือไม่มีใครที่เขาคิดว่าพร้อมรับฟังเขาด้วยอกด้วยใจจริงๆ คนกลุ่มนี้มักเป็นกลุ่มที่รายงานว่ามี ความเครียดเรื้อรังมากขึ้น chronic stress มีโอกาสเป็นการอักเสบเรื้อรัง chronic inflammation ก็อย่างที่บอกนะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่นมันช่วยทำให้เรารู้สึกปลอดปลอดภัย ดังนั้นมันเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ ในการควบคุมและจัดการความเครียด และก็มีข่าวดี เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่น ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นความสัมพันธ์กับคู่รักอย่างเดียว สามารถเป็นความสัมพันธ์กับใครก็ได้ เช่น พ่อแม่พี่น้อง ญาติครอบครัว เพื่อนของเรา ลูกน้อง เจ้านาย หรือแม้กระทั่งคนที่เราเจอบ่อยๆที่ร้านกาแฟ หรือพนักงานต้อนรับที่ร้านกาแฟ พนักงานเสิร์ฟที่เราเจอบ่อยๆ หรือพนักงานที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ ที่เราจับจ่ายกับข้าวที่ร้านประจำแล้วทักทายกันบ้าง หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าแปลกตา ตราบใดที่เราสามารถมีปฏิสัมพันธ์หรือ connection ที่ อบอุ่นที่ meaningful ที่มีความหมาย สิ่งเหล่านี้กลายเป็นกระเพื่อมเล็กน้อยที่ส่งผลบวกมากๆ และมหาศาลมากๆ ต่อคุณภาพชีวิตของเรา ต่อการอยู่ดีเป็นดีเป็นสุขของเรา ต่อชีวิตที่เต็มไปด้วยความรู้สึกปลอดภัยและความสุข และการที่เรามี กัลยาณมิตรมันเป็นทักษะการเข้าสังคมอย่างหนึ่งที่เรามักจะเรียนรู้มาตั้งแต่วัยเด็ก แต่มีข่าวดีครับ เราไม่ต้องจำเป็นต้องกังวลหากคุณคิดว่าอู้คุณไม่ค่อยเก่งหรือมั่นใจในประเด็นนี้ เพราะเป็นทักษะที่เราสามารถเรียนรู้และฝึกฝนใหม่ได้เสมอ ทุกเพศ ทุกวัย ทุกอายุ ไม่มีข้อจำกัด และ ลอง challenge ง่ายๆครับ ดอกเตอร์โรเบิร์ต ให้เราลองคิดง่ายๆ challenge เราคุณลองคิดถึงใครสักคนสิที่คุณสนิทด้วยมากๆ ที่คุณเป็นเพื่อนของคุณเป็นกัลยาณมิตร ที่คุณอาจจะไม่ได้โอกาสพูดคุย หรือพบเจอเขามานานละ เพราะต่างคนต่างมีชีวิตตนเองมีภาระหน้าที่การงานครอบครัว ลองส่งข้อความหาเขา ลองยกสายโทรศัพท์โทรหาเขาแล้วแค่บอกว่าเออนึกถึงคิดถึงเป็นยังไงบ้าง และลองดูที่จะมีการตอบรับจากฝ่ายนู้นอย่างไรบ้าง คุณหมอรับกันเลยครับว่าโดยส่วนใหญ่แน่นอนต้องมีการตอบรับที่ดีและอบอุ่นแน่ แล้วสิ่งนี้เป็นกระเพื่อมที่ส่งผลในทางบวกมากๆ ซึ่งเราไม่สามารถเห็นได้ระยะสั้น แต่ระยะยาวมันส่งผลส่งผลต่อ ความสุขและสุขภาพแน่นอน ถามต่อว่าอ้าวอย่างนี้แปลว่าเราต้องมีเพื่อนเยอะหรือเปล่าต้องมีเพื่อนเป็น ร้อยร้อยคนพันๆคนหรือเปล่าไม่จำเป็นเลยครับแล้วแต่ตัวเราเลยหากเราเป็น introvert เราพอใจกับการมีกัลยาณมิตรหรือเพื่อนสนิทเพียงแค่คนสองคนสามคนซึ่งเราสามารถพูดคุยแชร์ความรู้สึกนึกคิดของตนกับเขาได้อย่างปลอดภัยแค่นี้ก็เกินคำว่าเพียงพอแล้วต่อ formula หรือสูตรความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงและในทางตรงกันข้ามด้วยซ้ำกลับพบว่ากลุ่มที่เป็น introvert ที่ไม่ได้มีเพื่อนเยอะเป็นร้อยคนแต่มี connection กับมนุษย์ที่มีความหมายและลึกซึ้งกลุ่มเนี้ยกลับกลายเป็นกลุ่มที่มีคุณภาพชีวิตและความพึงพอใจที่มากกว่าด้วยซ้ำ มันแล้วแต่เราเลยหากเราเป็น extrovert ชอบเข้าสังคมชอบสร้างเพื่อนใหม่ก็ทำไปเลยจงรู้จักตนเองแต่สิ่งสำคัญคือการมีปฏิสัมพันธ์นั้นความสัมพันธ์นั้นต้องเป็นสิ่งที่อบอุ่นความสัมพันธ์ที่ดีที่มีความจริงใจที่มีคุณค่ามีความหมายนั่นเองนะครับ แล้วที่สำคัญคือเมื่อเราสะสมความสัมพันธ์ที่อบอุ่นได้จะเห็นเลยว่ามันช่วยทำให้เข้าสู่วัยชราช้าลงอย่างที่กล่าวไปช่วยทำให้เราฟื้นจากโรคภัยไข้เจ็บไวขึ้นด้วยซ้ำเพราะอย่างที่บอกมันช่วยควบคุมระบบความเครียดนั่นเอง คำถามต่อไปจึงอาจจะมีว่าโอเคแล้วความสัมพันธ์ที่ดีคืออะไรมีรูปร่างหน้าตาเช่นไรล่ะ ง่ายมากครับท้ายสุดแล้วความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่นคือความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับเขาเรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวของเราเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใส่หน้ากากเป็นคนอื่นเพื่อเอาใจเขาเราสามารถพูดคุยกับเขาได้แชร์กับเขาได้เป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องกลัวเสี่ยงที่จะโดนตัดสินหรือโดนปฏิเสธแล้วอีกฝ่ายสามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยเช่นกันซึ่งแน่นอนครับการที่เรามีตัวตนเราอาจจะมีตัวตนตนเองเวอร์ชันหนึ่งกับครอบครัวกับคู่รักกับเพื่อนกับเจ้านายกับลูกน้องแต่ตราบใดที่เราเป็น authentic และเป็นตัวของตัวเองได้นี่แหละครับนับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่น และมีข่าวดีต่อ มันไม่มีคำว่าสายเกินไปทักษะการเข้าสังคมเป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้หมดการสร้างเพื่อนใหม่สร้าง connection ใหม่ที่เป็นปฏิสัมพันธ์ที่มีคุณค่าความมีความหมายไม่ว่าจะไปซื้อกาแฟส่งรอยยิ้มหรือว่าพูดคุยทักทายเล็กน้อยสิ่งเหล่านี้ส่งผลบวกหมดและคุณจะพบกับชีวิตที่มีความสุขมีความหมายสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พร้อมเข้าสู่วัยชราอย่างสง่างามและลดโอกาสในการเป็นโรคภัยไข้เจ็บด้วยซ้ำนะครับสวัสดีครับ